สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องเจมส์สดเช่นเคยครับหรือช่องในทิกตอกก็ช่องพี่เจมส์นะครับก็วันนี้พามาชมดึงน้ํานะครับขั้นตอนการดึงน้ําก็อันแรกก็กระตุกสายนะครับให้น้ํามันขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องกอกนะครับกอกก็กอกแค่ปั๊ม ทำยองได้นะครับคนเดียวเราก็สามารถติดตั้งปั๊มไดนให้น้ำให้น้ำออกได้นะครับใช้เวลาประมาณไม่เกินสิบเอ็ดนาทีนะครับที่ผมจับเวลาไว้อันนี้ก็มากรีโอให้มันกระชับกระชับมากขึ้นนะครับจะทำการใส่สายได้เลยน้ำมันมีเต็มสายอยู่แล้วครับทีนี้เราก็แค่กรอกสายปั๊มหน่อยเดียวนะครับขั้นตอนต่อไปก็ติดตั้งสายสายพานนะครับ ผ่านตรงนี้จะเป็นสองเส้นนะครับแต่สายพานเสร็จปุ๊บตรงนี้เป็นจะเป็นสายพานแบบหย่อนนะครับไม่ใช่สายพานตึงถ้าเป็นสายพานตึงเราจะหมุนไม่ไหวนะครับลองแล้วเพราะามันหนักปั๊มนะครับหนักปั๊มด้วยหนักทุ่นมะเลเวียงด้วยนะครับเราก็ต้องใช้ระบบลูกลอกที่เราใช้วิ่งเตะขึ้นนะครับให้มันตึงจากนั้นเราก็ทำการ กอกน้ำใส่ปั 4, ๊มประมาณหนึ่งถังสีหนึいい่งถังหนึ่งถังกระลอนนะครับกขจะเต็มพอดีเราจะเปิดวาล์วไล่อากาศด้วยนะครับโดยเป็นวาล์วที่เราดูดปุ๋ยนะครับเนี่ยเห็นน้ำพุ่งเราก็ปิดเต็มปุ๊บ ปิดฝาปิดไรให้เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการใส่สายส่งนะครับสายส่งผมจะค่อนข้างใส่ยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นสายผ้าสายผ้ามันจะมีผ้าใบข้างในบางๆนะครับต้องใส่ระหว่างนิดนึงนะครับบางทีมันขาดมันก็จะทําให้รั่วได้นะครับแต่มันเป็นสายผ้าราคาถูกนะครับแล้วก็สามารถรับแรงรันแรงดันได้นะครับ อาจจะปิงเกอร์ได้นะครับป๊มนี้อันนี้อัดใจป่ามันนะครับเจ็ดไลนรนะรเปิดทีเดียวเลยนะครับเจ็ดไล่ประมาณห้าชั่วโมงครับชุ่มถ้าไม่เอาชุ่มมากก็สามชั่วโมงแต่ถ้าจะเอาชุ่มแฉะแฉกก็หกถึงเจ็ดชั่วโมงได้นะครับไม่ต้องเล่งเครื่องมากครับแต่แต่แล้วก็ติดเครื่อง ังเกตว่าติดเครื่องนะโมเลยทุ่นยังไม่หมุนนะเพราะว่าสายพานมันค่อนข้างหย่อนล้วก็เล่นเครื่องเพิ่มขึ้นมาก็ดึงลอกออน้ำก็จะออกแล้วนะครับนี่ออกน้ามาเราแนะนำให้ใช้ปั๊มขาวกันผมไม่ชอบใช้ปั๊มขาวมันดูงองเงงเกินไปนะข้อดีของมันก็คือมันไม่ต้องก่อนะพวกปั๊มขาว มันก็แรงระยะใกล้นะครับแต่ระยะไกลดันไกลๆไม่ตู้ปั๊มแบบนี้ไม่ได้นะอันนี้ผมเป็นเป็นปั๊มหน้าสีออ่นะครับสี่ออกสามสามใบพัดนะครับปกติปั๊มขนาดนี้ต้องติดกับพวกรถไถน้อยนะคร,รถไถสามตีแรงขั้นต่ำนะครับอันนี้ผมก็มาประยุกต์ต่อกับเครื่องต๊อกต๊อกห้าแรงนะครับในการมีทุ่นช่วยด้วยก็ เ,เลื่อนๆนะครับไม่ต้องเลงเครื่องมากก็ถือว่าออกแต่งดิงสปริงเกอร์ได้นะครับยิงน้ำระยะไกลไปไกลๆไ,ไ,ได้ครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากติดตามช่อง tiktok แล้วก็ช่องทาง youtube ไปผมด้วยนะครับเจนมาสด,ดเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ